สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มีลูกค้าจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับได้มาสั่งเครื่อง RT Magnum RT 155 พัดนะครับ นี่ครับเป็นรุ่นธรรมดานะครับ ครับเดี๋ยวช่างเรากำลังทำการเติมน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่อง คูโบต้า3 ลิตรนะครับ นี่ในเครื่องนี้ก็จะแถมมูเล่นะครับมูเล่หน้าสีมาด้วยนะครับ มูเล่หน้าสีครับ ตาไฟก็สวยงามครับ มีไฟเลี้ยวออกมาด้วยนะครับ ไฟเวลาติดนี่มันจะติดออกมาพร้อมกันนะครับพร้อมกันหมดเลยทั้งไฟหน้าทั้งไฟเลี้ยวนะครับ ก็สินค้าก็มีมอก.นะครับรับรองครับ ผ่านมาตรฐานครับ น้ำมันเครื่องนี้เวลาส่งลูกค้านี่ผมจะไม่ได้เติมใส่กรองอากาศด้านหลังให้นะครับลูกค้าต้องไปเติมเองที่บ้านนะครับ ผมก็จะเอาน้ำมันเครื่องนี้ใส่ไว้ในลังให้นะครับ ครับผม เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ ครับผมมาดูกันต่อนะครับทำการเติมน้ำมันนะครับ น้ำมันนี้เป็นน้ำมันดีเซลนะครับ หกแล้วรีบเติม โห มันรั่วเหรอ เอาพอก่อนพอก่อน โอเคครับผม เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันนะครับสักครู่ครับผม ครับผมมาฟังเสียงกันนะครับ ฟังเสียงกันนะครับ Magnum RT 155 พัด ติดแล้วครับ เครื่องนิ่มนะครับ ใช้งานดีครับผม เครื่องยนต์ 15.5 แรงนะครับ ดูตาไฟครับ เบาลงได้ไหม เบาเบาเบานี่มันไปเบาเบาหน่อย เบานิดนึง เบาๆนิดนึงเบาๆอีกนิดนึง รอบเดินโอเค นะครับรอบเดินเบานะครับผม นี่ครับรอบเสียงรอบเดินเบานะครับ นี่เสียงรอบเดินเบานะครับ โอเคครับผม แมกนัม RT 155 พัดนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถสอบถามหรือสั่งจองได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 081-120-6955 วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ